วันนี้ผมนำมาสามข้อนะครับเพื่อนๆในหนังสือเล่มนี้นะครับ มีข้อห้า หก เจ็ดนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับ เอาข้อแรกก่อน ข้อแรกคือความธรรมดาบวกความใส่ใจเป็นพิเศษเท่ากับความไม่ธรรมดานะครับ คืออะไรใช่ไหมครับ เอาง่ายๆนะครับ เพื่อนๆถ้าเรานึกถึงงานศิลปะหรือผู้สร้างงานศิลปะใช่ไหม เอ่อ หรือเราเรียกเขาว่าเป็นศิลปินใช่ไหมครับ เขาบอกว่ามันง่ายนะครับที่จะทึกทักว่าเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตธรรมดาของตัวเองให้แปลกใหม่ได้ เราก็จะสร้างผลงานดีๆได้สบายใช่ไหม ขอแค่ลาออกจากงานประจำนะ ย้ายไปอยู่ในเมืองฮิปๆ เช่าสตูดิโอเจ๋งๆ แล้วก็ใช้ชีวิตท่ามกลางผู้คนที่เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะประสบความสำเร็จในการสร้างผลงานแล้วใช่ไหมนะครับ มันนี่มันเป็นภาพเปลือกนะเพื่อนๆที่เราสามารถนึกได้นะว่าเออคนเป็นศิลปินเนี่ย อาร์ติสเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ มันจะต้องอยู่ท่ามกลางคนเก๋ไก๋แต่งตัวเท่ๆแปลกใหม่ เอ่อ มีสตูดิโอดีๆเจ๋งๆนะครับ อยู่ท่ามกลางย่านของผู้คนที่เท่ไม่หยอกนะครับ แต่ว่าผู้เขียนบอกว่าทั้งหมดเนี้ยมันเป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆนะครับ <laughs> ลมๆแล้งๆนะครับ โอเค ถึงคุณจะมีชีวิตธรรมดานะ แต่คุณก็สร้างผลงานที่ไม่ธรรมดาได้นะครับ การใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยก็เพียงพอแล้วสำหรับการสร้างงานศิลปะที่ไม่เหมือนใครนะครับ เรเน่ มากริตเนี่ยกล่าวว่าเป้าหมายในการสร้างงานศิลปะของเขาก็คือการเปิดมุมมองใหม่ให้กับเรื่องธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นรอบตัวนี่แหละ นี่แหละคืองานของศิลปิน พวกเขาใส่ใจกับ โลกรอบตัวเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็สอนให้เราใส่ใจโลกรอบตัวมากเป็นพิเศษด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก้าวแรกในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้กลายเป็นงานศิลปะก็คือการให้ความสำคัญกับชีวิตนั่นเองนะครับ หลักปรัชญาของฉันนะครับ แซลลี่แมนกล่าวไว้นะ หลักปรัชญาของฉันคือการพยายามสร้างงานศิลปะจากสิ่งธรรมดาธรรมดาที่เห็นอยู่ทุกวัน ฉันไม่เคยรู้สึกเลยว่าต้องออกจากบ้านเพื่อสร้างงานศิลปะเลยนะครับ อืม ก็แสดงให้เราเห็นนะว่างานศิลปะเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นในรูปแบบที่เรานึกภาพนึกฝันว่าจะต้องเป็นนะ เออ เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ว่าใส่ใจในรายละเอียดเนี่ยก็สามารถเป็นศิลปินได้นะครับ แล้วก็การใส่ใจเนี่ยคือมันต้องทำยังไง คือมันต้องช้าลงใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการช้าลงหน่อยเนี่ยดีกว่านะ ไม่ใช่ว่าผ่อนฝีเท้าหรือพูดให้ช้าลงนะ แต่ว่าหมายถึงการใช้ประสาทสัมผัสอย่างช้าๆนะครับ เพราะว่างานศิลปะครับ เอ่อ มันจะใช้วิธีความเร็ว ผมว่ามันก็ได้นะ แต่ว่า ในหนังสือเล่มนี้เขาแนะนำนะว่าโลกทุกวันนี้ครับหมกมุ่นอยู่กับความเร็วนะครับ เราจึงต้องฝึกทำอะไรให้มันช้าลงบ้าง เมื่อนักวิจารณ์งานศิลปะชื่อปีเตอร์โคเทียค้นพบการนั่งสมาธิเนี่ย เขาก็บอกนะว่าเขาก็รู้ตัวเลยว่าเขาใช้เวลาพิจารณางานศิลปะน้อยแค่ไหน เขาบอกว่าผมเพิ่งรู้ตัวว่าใช้เวลาไปกับการดูป้ายที่ติดอยู่บนผนังในพิพิธภัณฑ์มากกว่าดูภาพเขียนที่ผมควรจะดูเสียอีกนะครับ โคเทียได้รับแรงบันดาลใจจากความเคลื่อนไหวเรื่อง slow food นะครับ แล้วก็ slow cooking นะครับ เขาจึงจัดชั้นเรียนหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหนึ่งภาพนะครับในหอศิลป์นะครับ โดยเชิญให้คนมานั่งดูงานศิลปะเพียงชิ้นชิ้นเดียวนะ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มเลย นั่งดูแล้วก็ค่อยๆพิจารณา แล้วก็เรียกกระบวนการนี้ว่า slow looking ครับ กลายเป็นที่นิยม แล้วก็ส่งผลให้พิพิธภัณฑ์หลายพิพิธภัณฑ์เนี่ยทั่วประเทศจัดงาน slow looking แบบที่ว่านะครับ ซึ่งเว็บไซต์ เอ่อ slow art day สรุปแก่นของ slow looking ไว้ว่า เมื่อเราค่อยๆมองครับ เราจะค้นพบอะไรบางอย่างครับ slow looking เป็นแนวคิดที่ดีนะ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาปล่อยมือให้ให้มือตัวเองอยู่เฉยๆไม่ได้ การวาดภาพก็เลยเป็นวิธีโปรดที่ใช้บังคับตัวเองให้ช้าลง แล้วก็มองสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะช้าลงที่ดีเนี่ยก็คือการวาดรูปนะเพื่อนๆ ซึ่งไอการวาดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องวาดให้มันสวยเลิศเลอนะครับ เพื่อนๆอาจจะลองวาดสิ่งที่เราเห็นอยู่รอบตัวก็ได้นะ เขาบอกนะว่าการวาดมันก็เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณวาดนะครับ โลกจะสวยงามขึ้น สวยงามขึ้นอย่างมากนะครับ เออ ก็ลองดูเพราะว่าการวาดรูป การวาดภาพอ่ะ มันแสดงออกไม่เหมือนกันนะ ใน ใน ในภาพภาพเดียวกันอ่ะ หลายๆคนวาดก็จะไม่เหมือนกัน มันแสดงออกถึงการมองโลกครับเพื่อนๆว่าเรามองโลกโลกนั้นยังไงใช่ไหม การวาดภาพแบบเป็นกิจวัตรที่คุณเฟรเดริกฟังทำเพื่อค้นพบโลกใหม่นะครับ เขาบอกว่าเขาเรียนรู้ว่าถ้าไม่ลงมือวาดเนี่ยก็จะไม่สามารถมองเห็นอย่างแท้จริงได้ แค่ลงมือวาดบางสิ่งที่ธรรมดา ก็กลับพบว่ามันพิเศษอย่างคาดไม่ถึงนะครับ ช่างมหัศจรรย์เสียจริงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่ใจในสิ่งที่คุณสนใจเนี่ยก็มีความสำคัญด้วย ถ้าเราใส่ใจก็จริงนะ แต่สิ่งที่เราใส่ใจเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบแล้วก็สนใจเลย มันก็จะทำได้ไม่นานนะครับ สำหรับคนที่กำลังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรกับชีวิตดี ก็ลองใส่ใจกับสิ่งที่สนใจนะครับ เพียงเท่านี้ก็ไปต่อได้นะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ การให้ความสนใจกับอะไรบางอย่างเป็นงานที่สมควรทำแล้วก็ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ถ้าศิลปะนั้นนะครับ เริ่มต้นขึ้นจากสิ่งที่เราสนใจ ชีวิตก็จะประกอบขึ้นจากการใส่ใจกับสิ่งที่เราสนใจนี่แหละครับ สร้างกิจวัตรที่เอื้อให้คุณใส่ใจกับสิ่งที่คุณสนใจได้อย่างสม่ำเสมอ ทบทวนไดอารี่ของตัวเองนะครับ เปิดสมุดสเก็ตย้อนดูภาพเก่าๆที่เคยวาด หรือว่าถ้าเพื่อนๆเป็นนักทำเพลงนักอะไรก็ตามที่มีผลงานนะ เพื่อนๆก็เปิดดูผลงานเก่านะ Art Director หรืออะไรก็ก็ว่ากันนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลากับมันนะครับ แล้วก็ย้อนดู แล้วก็กลับมาใส่ใจในสิ่งที่ชอบนะ เพราะว่าบางทีการย้อนไปดูรูปถ่ายของเรา หรือว่าอะไรที่เราเคยทำไว้ผลงานที่เราเคยทำไว้อะ มันเป็นการย้อนนึกนะว่า เออ สรุปแล้วเราเป็นคนยังไงนะครับ เรา เราชอบสไตล์ไหน อะไรเงี้ยนะ อืม เมื่อคุณให้ความสนใจกับชีวิตของตัวเองนะครับ นอกจากมันจะทำให้คุณมีวัตถุดิบในการสร้างงานศิลปะแล้ว มันยังทำให้คุณตกหลุมรักชีวิตของตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลองบอกมาสิว่าคุณสนใจอะไร แล้วก็คุณจะรู้นะว่าคุณเป็นใครนั่นเองนะครับ อ่ะ มาถึงข้อหกแล้วครับ จงสังหารปีศาจศิลปะ ปีศาจศิลปะคืออะไรอ่ะ ผมชอบในตอนแรกที่เขาบอกว่าประโยคที่งี่เง่าที่สุดที่เขาเคยได้ยินจากรายการโทรทัศน์ เอ่อ sixty minutes อ่ะ เขาพูดถึงเคิร์ตโคเบนหลังจากการฆ่าตัวตายว่าไม่มีงานศิลปะชิ้นไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าผู้สร้างงานชิ้นนั้นนะครับ เขาบอกว่าลองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ศิลปะตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะพบได้ว่าจริงๆแล้วครับศิลปนัก เอ่อ งานศิลปะชั้นยอดหลายต่อหลายชิ้นเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยคนงี่เง่า ประสาทเสีย ชั่วช้า ขี้โกงโรคจิต และที่แย่ที่สุดคือระหว่างที่คนเหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่ ผู้คนมากมายต้องตกเป็นเหยื่อของพวกเขาในหนังสือเรื่อง Death of Speculation นะครับ Jenny of Field ตั้งฉายาให้คนพวกนี้ว่าปีศาจศิลปะนะฮะ ถึงแม้จะทำใจได้ยากนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าคนที่มีนิสัยใจคอน่ารังเกียจบางคนนะ ในสายตาเรานะ <laughs> เอ่อ สามารถสร้างงานศิลปะที่งดงามนะครับ ตาตึงหรือมีผลประโยชน์กับเราได้ เรามีหน้าที่ที่จะยอมรับความจริงแล้วก็เดินหน้าต่อ หรือถ้าตีความง่ายๆก็คือเสพงานศิลปะ แต่ว่าไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวนั่นเองนะครับ คือศิลปะนั้นๆเนี่ยจะมีประโยชน์กับเราก็ต่อเมื่อมันทำงานกับเราใช่ไหมครับเพื่อนๆ แต่ว่าชีวิตของผู้สร้างเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะ เออ ก็แค่สนใจงานศิลปะนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เราใจชื้นขึ้นบ้างก็คือสังคมเราอะเริ่มสังเกตเห็นแล้วครับว่าใครเป็นพวกปีศาจศิลปะ ความคิดแย่ๆแบบเต่าล้านปีที่เชื่อว่าถึงศิลปินจะทอดทิ้งลูกนอกใจคู่สมรสชอบทำร้ายร่างกายหรือติดยาเสพติดแต่ว่ามันก็เป็นแค่อดีตของเขานะครับ หรือต่อให้พวกเขายังทำสิ่งเหล่านั้นอยู่เราก็ควรจะมองข้ามใช่ไหม <laughs> แต่ว่าในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าสังคมสมัยใหม่ก็ไม่ค่อยมองข้ามแล้วนะ แล้วก็กลายเป็นว่าคนคนนั้นถ้าเขาไม่ดีจริงๆเนี่ยคนก็จะเมินงานศิลปะชิ้นนั้นไปเหมือนกันนะเออก็มองได้สองแบบเหมือนกันนะเพื่อนๆก็อันนี้อยู่ที่เอ่อวิจารณญาณนะครับ ก็ใครจะมองยังไงก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ผู้เขียนน่ะบอกว่าโชคดีแล้วที่มันเปลี่ยนแปลงแบบนี้ เพราะว่าปีศาจศิลปะไม่ใช่สิ่งจำเป็นเลย ไม่ใช่สิ่งสวยงาม แล้วก็คนพวกนี้ไม่ควรได้รับการปลอบขวัญ การให้อภัยหรือแม้แต่เอาเป็นแบบอย่างด้วย เออศิลปิน เอ่อ ศิลปินชั้นยอดช่วยให้ผู้คนมองชีวิตตัวเองในมุมใหม่ แล้วก็เปี่ยมด้วยความหวัง จุดประสงค์ที่ฉันตัดสินใจเป็นนักเขียนอย่างจริงจัง ก็เพื่อช่วยให้ผู้อื่นไม่รู้สึกสิ้นหวังนะครับ ซาร่า แมนกูโซกล่าวไว้นะครับว่า ถ้าผู้คนอ่านงานของคุณแล้วเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป คุณก็ทำหน้าที่ได้สำเร็จแล้ว เออ ซึ่งผมว่าอันนี้มันเป็นคำที่มีพลังแล้วก็คนสร้างงานศิลปะ เอ่อ ควรจะต้องคิดอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็ตั้งคำถามกันนะว่างานศิลปะมันควรจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นใช่ไหมนะ เอ่อ เขาพูดง่ายๆนะว่าศิลปะเนี่ยควรจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ประโยคนี้เป็นความจริงทั้งสำหรับกระบวนการสร้างงานศิลปะแล้วก็ตัวผลงานที่ออกมาด้วย ถ้าการสร้างงานศิลปะของคุณทำลายชีวิตใครสักคน หรือแม้กระทั่งทำลายชีวิตตัวคุณด้วยเนี่ย มันก็ไม่มีค่าพอที่จะสร้างด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างการศิลปะที่มีค่า แล้วก็ทำให้ชีวิตของคนที่ได้เสพมันหรือคนที่สร้างมันมีชีวิตดีขึ้นก็ควรจะสร้างต่อ แต่ถ้ามันไม่เป็นแบบนั้น เอ่อ หลายคนก็ มีนักจิตวิทยานะ อดัมฟิลิปเขาบอกว่า หลายคนหลงไหล แล้วก็ใฝ่ฝันไปกับตำนานของศิลปิน แล้วก็อยากจะเป็นแบบพวกเขาใช่ไหม แต่ว่าบางคนนะ คุณอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นศิลปิน คุณอาจจะเกิดมาเพื่อสอนเลขให้เด็กๆ เพื่อระดมทุนให้กับโครงการธนาคาร หรือว่าก่อตั้งบริษัททำรูบิกสำหรับเด็กเล็ก อย่าคิดว่าคุณ เลิกทำงานศิลปะไม่ได้นะ งานมันหนักมากนะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นอาจจะคุ้มกว่าก็ได้นะครับ เออ คุณอดัมฟิลิปเขาบอกนะ ถ้าการสร้างงานศิลปะของคุณทำให้โลกทุกข์ระทมยิ่งกว่าเดิมแล้วก็หาทำอย่างอื่นเถอะครับ ใช้เวลาของคุณไปกับงานประเภทอื่น อะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณและก็คนรอบข้างรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นนะ เออ อันนี้เป็นคำของคุณ เอ่อ ไมค์เบอร์บิเกลียนะครับ อืม เอ่อ แต่ผมว่ามันก็มองได้สองอย่างนะ ก็แล้วแต่ ศิลปะดำรงอยู่เพื่อชีวิตไม่ใช่ในทางตรงกันข้ามนะ แต่สิ่งที่เขาจะสื่อก็คือ ศิลปะนะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง แบบเขาเรียกไงดีอะ ศิลปะคือดำรงอยู่เพื่อชีวิตนะ ไม่ใช่ว่าศิลปะนั้นสร้างมาเพื่อทำลายชีวิตหรืออะไรแบบนั้นนะ อืม โอเค คุณได้รับโอกาสให้เปลี่ยนใจนะครับ ข้อเจ็ดนะ คือเขาบอกบอกว่าคนสมัยเนี้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงกันมากๆเลย บททดสอบความฉลาดที่ดีเยี่ยมคือการที่สมองสามารถรับความคิดสองขั้วในเวลาเดียวกัน แล้วก็ยังสามารถทำงานต่อได้ เช่น คนเราควรมองออกเมื่อสถานการณ์ถึงจุดสิ้นหวัง และตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงมัน F. Scott Fitzgerald กล่าวไว้นะครับ เขาบอกว่า เอ่อ เขาไปเจอบทความหนึ่งในหนังสือพิมพ์นะครับว่าถ้าคุณไม่เคยเปลี่ยนใจจากอะไรเลย ก็ลองหยิกตัวเองดูหน่อย คุณอาจจะตายแล้วก็ได้ มันทำให้เขาฉุกคิดนะว่า ลองถามตัวเองกันดูไหมว่า เอ่อ เปลี่ยนใจครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ เราต่างก็กลัวการเปลี่ยนใจ เพราะว่าเรากลัวผลที่จะตามมาหลังจากนั้นใช่ไหมครับ เขาบอกว่าคนในประเทศนี้มีความเชื่อว่าเราจะต้องมีความคิดอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ยึดมั่นกับความคิดนั้นจนกว่าจะตายกันไปข้างนึง ดูอย่างเรื่องการเมืองของเราสิครับนะ ในอเมริกานะครับ ถ้านักการเมืองคนไหนเปลี่ยนใจให้สาธารณชนรับรู้ มันจะเป็นสัญญาณของความอ่อนแอ แล้วก็ความพ่ายแพ้ทันทีนะครับ คุณเปลี่ยนใจไม่ได้หรอกนะครับ ไม่อย่างนั้นคุณก็จะกลายเป็นพวกโลเลใช่ไหม โซเชียลมีเดียเนี่ยทำให้เราทุกคนกลายเป็นนักการเมืองกันไปหมดนะ ซึ่งนักการเมือง กับโซเชียล คนในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะ รวมถึงเป็นแบรนด์ต่างๆด้วยนะครับ คือเขาบอกว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยล้วนมีแบรนด์เป็นของตัวเอง แล้วก็กลายเป็นว่าตัวตนของเราก็ต้องสอดคล้องกับแบรนด์ กลายเป็นว่าเราอ่ะผูกติดตัวตนกับแบรนด์มากเกินไป ซึ่งมันดู เอ่อ เขาบอกนะว่ามันดูน่าใจหายเหมือนกันนะที่เปรียบเทียบเราเป็นสินค้าแบบนั้นนะครับ เอ่อ เขาบอกว่าศิลปะเนี่ยจะงอกงามจากความไม่แน่นอนนี่แหละ ถ้าพูดถึงในเชิงศิลปะนะครับ โดนัลด์บาร์เทลเนี่ยมีผู้เป็นนักเขียนกล่าวไว้ว่า เอ่อ สภาพตามธรรมชาติของศิลปินก็คือความไม่รู้ จอห์นเคสบอกว่าตอนที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองต้องรู้อะไรบางอย่าง แต่พอทำงานจริงๆเขาก็ตระหนักได้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลยนะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งในงานของเขานะครับ เขาบอกว่า เขานั่งลงที่โต๊ะแล้วก็ไม่รู้จะเขียนอะไรดีนะครับ ทุกครั้งที่ลงมือสร้างงานเนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่ากำลังทำอะไร แล้วก็ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพราะว่าศิลปะคือรูปแบบขั้นสูงสุดของความหวังนะครับ แต่ความหวังไม่ใช่การรู้แล้วว่าผลลัพธ์คืออะไรนะ มันคือการเดินหน้าสู่ความไม่แน่นอน มันคือหนทางหนึ่งในการรับมือกับความไม่แน่นอนนะครับ ความหวังคือการน้อมรับสิ่งที่คุณไม่รู้ แล้วก็สิ่งที่คุณยอมรับว่าตัวเองไม่ได้รู้ไปเสียหมด แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับ นั่นเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้คุณเดินหน้า แล้วก็สร้างงานศิลปะต่อได้นะครับ คุณต้องเปิดรับความเป็นไปได้ทุกอย่าง แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เปลี่ยนแปลงดูบ้างนะครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนใจเนี่ย คุณจะต้องทำลายแบรนด์ซะก่อนนะ ถ้าคุณกำลังผูกติดอยู่กับแบรนด์ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็สถานที่ที่คุณจะทำลายแบรนด์ของตัวเองก็คือโลกออฟไลน์นะครับ มุมสงบของคุณ สตูดิโอของคุณ วารสารสิ่งพิมพ์ ห้องแชทส่วนตัว ห้องนั่งเล่น ที่เต็มไปด้วยคนที่คุณรักแล้วก็ไว้ใจนะครับ ทั้งหมดนี้คือพื้นที่ที่คุณใช้ความคิดได้อย่างจริงจังมากที่สุดนะครับ โลกนี้ต้องการคุณในงานปาร์ตี้นะครับ ผู้ซึ่งเริ่มบทสนทนาที่แท้จริงด้วยการพูดว่าฉันไม่รู้ แล้วก็แสดงความใจกล้า ใจกว้างนะครับ การคิดด้วยตัวเองโดยปราศจากมนุษย์คนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ คุณอลันจาขอบบอกไว้นะครับ การคิดเนี่ยเป็นเรื่องทางสังคมโดยแท้ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็วิเศษสุด ทุกสิ่งที่คุณคิดเนี่ยล้วนเป็นการตอบโต้ต่อสิ่งที่คนอื่นคิดแล้วก็พูดมาแล้วทั้งนั้นนะครับ ปัญหาก็คือสังคมทุกวันนี้ครับจะรวมคนที่คิดเหมือนกันให้มาอยู่เป็นกลุ่มก้อน แล้วก็คือข่ายเดียวกัน ในโลกออฟไลน์เนี่ยเราจะเห็นตัวอย่างได้จากย่านที่อยู่อาศัยของผู้คนใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเลือกเองหรือว่าความจำเป็นบังคับก็ตามนะ ส่วนในโลกออนไลน์เราก็จะเห็นได้จากเว็บไซต์ที่เราเข้าเยี่ยมชมนะคนที่เรากดติดตามแบบระบบอัลกอริทึมที่ถูกตั้งค่าอย่างละเอียดยิบเพื่อให้แสดงเฉพาะสิ่งที่เราอยากจะเห็น มันก็คิดว่าเราอยากเห็นเท่านั้นนะครับ การพบปะพูดคุยกับคนที่คิดต่างจากเราเนี่ยบังคับให้เราต้องทบทวนสิ่งที่เราคิด แล้วก็ทำให้เราเชื่อมั่นในสิ่งที่คิดมากขึ้น หรือว่าทำให้เราเปลี่ยนความคิดไปสู่สิ่งที่ดียิ่งกว่าด้วยซ้ำแต่เมื่อคุณมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่คิดเหมือนคุณตลอดเวลาเนี่ย โอกาสที่คุณจะเปลี่ยนแปลงมันก็น้อยลง เออ อันนี้มันก็จริงมากๆเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยรู้ดีนะว่าการที่ได้อยู่กับคนที่ชอบงานศิลปะประเภทเดียวกัน ฟังเพลงแนวเดียวกัน ดูภาพยนตร์แนวเดียวกันเนี่ยทำให้เรารู้สึกยังไงใช่ไหม คือมันรู้สึกสบายใจอยู่ใช่ไหม แต่ว่าพอนานๆเข้าเนี่ยมันอาจจะน่าเบื่อสุดๆ จนถึงขั้นอึดอัดเลยก็ได้ เพราะว่า หันไป หันไปทางไหนนะครับ ก็มีแต่คนที่ชอบเหมือนกันใช่ไหมครับ จาคอบบอกว่าถ้าคุณอยากสำรวจความคิดในทุกแง่มุมจริงๆเนี่ย คุณควรเลี่ยงคนที่คิดตรงกัน แล้วเลือกมาอยู่กับคนที่ใจตรงกันมากกว่า เออ คนประเภทหลังคือคนที่มีนิสัยใจคอเปิดกว้าง แล้วก็พร้อมรับฟังคนอื่นเสมอนะครับ พวกเขาจะเปิดกว้างใจดีใส่ใจแล้วก็ช่างคิดนะครับ เมื่อคุณพูดอะไรสักอย่างเนี่ย พวกเขาจะครุ่นคิดถึงสิ่งที่คุณพูด แทนที่จะรีบตอบเนี่ย พูดง่ายๆคือคนประเภทที่คุณรู้สึกดีไม่ได้อยู่ด้วยนะนะ ผู้อ่านคนหนึ่งเคยส่งข้อความมาหาเขานะว่า ถึงเขาจะไม่เห็นด้วยกับจุดยืนในเรื่องการเมืองของผู้เขียนนะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าตัวเองสามารถตั้งใจฟังสิ่งที่ผู้เขียนสามารถพูดได้จริงๆ ไม่ใช่แค่ฟังไปผ่านๆ เขาเดาว่าสาเหตุน่าจะเป็นเพราะว่าเราต่างก็มีจิตวิญญาณแห่งการสร้างสรรค์ ซึ่งทำให้เราเข้าอกเข้าใจเมื่อเห็นใครอีกคนนะครับ พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ให้สวยงามในโลกใบนี้นะครับ พยายามตามหาคนที่ใจตรงกัน ซึ่งทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ดูนะครับ ข้อสุดท้ายคือการอ่านอดีตนะครับ การทบทวนอดีตนะครับ มีเซเนกาครับ เซเนกาผู้เป็นนักการเมืองแล้วก็นักปราชญ์สมัยโรมันเนี่ย เขาบอกว่าการอ่านหนังสือเก่าๆก็เหมือนคุณได้เอาอายุไขของผู้เขียนหนังสือเล่มนั้นมาเพิ่มให้กับตัวเองนะครับ อายุไม่ใช่ข้อจำกัดสำหรับเรา เราจะเรียนรู้ชีวิตในช่วงวัยไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เรียนรู้อดีตมันก็ช่วยให้เราได้เข้าใจอะไรบางอย่างเหมือนกัน ความจำของคนเราเนี่ยมันสั้นนะครับ ถ้าคุณย้อนอดีตกลับไปไม่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวคุณก็เจอสิ่งที่ใครๆหลงลืมไปแล้ว ลองอ่านหนังสือที่เขียนไว้เมื่อสัก ยี่สิบห้า ปีก่อนดูนะครับ แล้วคุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่าเปิดหีบสมบัติที่ถูกฝังไว้ ถ้าคุณอยากหนีจากสิ่งที่รบกวนในชีวิตยุคใหม่เนี่ย อยากทำลายกรอบความคิดที่เหมือนๆกันไปหมด แล้วก็อยากลองครุ่นคิดอย่างจริงจังครับ ลองย้อนกลับไปสู่อดีตครับ มันมีอะไรมากมายไม่สิ้นสุด เพราะว่าแม้แต่ทุกวันนี้เรายังสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาตลอดเวลาเลยใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยผมว่าดีที่สุดในตอนนี้เลยก็คือ พอผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าเอออยากไปหาเพลงฟังเพลงเก่าๆฟังหนังสือเก่าๆอ่านเพื่อที่บางทีมันอาจจะเป็นไอเดียของเราในงานชิ้นใหม่ๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆสร้างสรรค์สิ่งอะไรก็ลองไปหาอะไรเก่าๆมาดูมาอ่านมาเสพกันนะครับ โอเค วันนี้พอแค่นี้ครับ เจอกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ